ต้องบอกว่าเรื่องราวกระแสดราม่าของอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 แล้วก็บอสณวัฒน์นะคะก็คือเจ้าของเวทีมิสแกรนด์เนี่ยวันนี้เราจะมาสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆนะคะหลังจากที่เขามีการประชุมกันไปเมื่อวานเนี่ยในบริษัทประมาณสัก3ชั่วโมงกว่าได้ค่ะก็ได้ข้อสรุปข้อสัญญาสิทธิ์และหน้าที่ว่าต้องทำอะไรบ้างหนึ่งเลยค่ะสิ่งที่อิงฟ้าเนี่ยยอมรับก็คือเหตุการณ์ที่ไปสิงคโปร์กับสาวหล่อนะคะก็คือตอนอไปจริงๆแล้วก็ไปกับพี่สาวด้วยคุยกันแบบตรงไปตรงมานี่แหละค่ะยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นบอกว่าตัวเองเนี่ยผิดพลาดแล้วก็บกพร่องจริงๆรวมถึงจะมีการเดินหน้าแก้ไขปัญหาไปด้วยกันนะคะอิงฟ้ายอมรับว่าตอนนี้เนี่ย เหมือนจะมีการคุยอยู่กับตอนอจริงๆแล้วก็บอสเองเขาติในเรื่องของระเบียบวินัยเยอะมากเหมือนกันนะคะห้ามให้ญาติรับงานให้ทุกอย่างต้องผ่านบริษัทเตือนเรื่องของ donate ที่ผ่านมาต้องตรวจสอบได้คนที่ donate เนี่ยสามารถเรียกดูได้ไม่เห็นด้วยกับเรื่องความรักกับตอนอมีหลักฐานข้อมูลเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าบอสณวัฒน์เนี่ยเขาขนมาให้หมดเลยอะเอาไปดูนะว่าหลักฐานมีแบบนี้แบบนี้ให้ข้อมูลไปพิจารณาส่วนในเรื่องของพี่ซันที่แบบว่าพากันไปเดินดาดฟ้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะห้ามโกหกหรือว่าถ้าพี่ซันเนี่ยไม่ยอมพูดก็ไม่สามารถทำงานต่อได้ละแต่พี่ซันไม่โกหกเนี่ยก็ยังสามารถช่วยอิงฟ้าต่อได้นะคะรวมถึงขอความร่วมมืออิงฟ้าเนี่ยไม่โพสอะไรที่ใช้อารมณ์มากจนเกินไปอิงฟ้าก็เลยขอโอกาสไปต่อขอปรับตัวอิงฟ้าบอกว่า จะขึ้นกับพี่ณวัฒน์โดยตรงเลยเรื่องราวของอิงฟ้านะคะจะให้คุณณวัฒน์เป็นคนดูแลโดยตรงเลยทั้งเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานค่ะต้องไลน์บอกตลอดเวลาวันไหนจะไปสังสรรค์ให้ไลน์บอกคุณณวัฒน์เนี่ยว่าไปกับใครไปที่ไหนในเรื่องของการรับงานค่ะเปลี่ยนทั้งทีมใหม่หมดทั้งชุดใหม่หมดเลยนะคะรับพนักงานใหม่มาเพื่อดูแลอิงฟ้าโดยตรงเลยชุดเก่าเนี่ยโละออกหมดเลยฝ่ายการเงินเนี่ยปรับเงินอิงฟ้าในส่วนของเรื่องงานที่มีการไปส่งเสริมการขายให้กับบางแบรนด์โดยที่ไม่ผ่านทางบริษัทค่ะแล้วก็พาอิงฟ้าไปตรวจร่างกายไปตรวจสุขภาพวันนี้มีการซ้อมจริงจังตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วก็รวมถึงเรื่องราวต่างๆนานาบอกอิงฟ้าไปแล้วทั้งหมดแล้วการตัดสิน Miss Grand International เนี่ยขึ้นอยู่กับหน้างานอาจจะให้โกโก้เนี่ยไปนอนกับอิงฟ้าเลยเพื่อไม่ให้ใครเข้ามายุ่งอันนี้ก็เป็นสรุปคร่าวๆทั้งหมดภาพรวมนะคะส่วนเรื่องที่ ชาวเน็ตคนนึงค่ะเขาออกมาทวิตเตอร์นะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพฤติกรรมของตอนนอเนี่ยเลิกกับแฟนได้แค่7วันเองนะแล้วมาคบอิงฟ้าทำได้ยังไงก่อนหน้านั้นไม่นานเนี่ยยังมีรูปคู่กับแฟนเก่าอยู่เลยสรุปง่ายๆก็คืออิงฟ้าเนี่ยโดนตอนอรุกทุกทางค่ะทั้งกลางวันทั้งกลางคืนก็เลยเขวเพราะว่าคนรอบข้างเนี่ยเปิดทางให้ทางนี้เนี่ยคือเขาก็เหมือนว่าอยากให้มีแฟนอยู่แล้วก็เลยไปตามเขาง่ายๆเลยน้องรู้บ้างไหมว่าตอนอเนี่ยเขาทำอะไรกับแฟนคลับมาแล้วบ้างแฟนคลับส่วนหนึ่งเขาก็ออกมาแฉพฤติกรรมให้ฟังนะคะทีนี้ต้องบอกว่าสรุปเรื่องราวทั้งหมดก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะรวมๆกันแล้วเนี่ยก็หลายเรื่องหลายราวเหมือนกันนะคะผลสรุปก็ออกมาเป็นแบบนี้ไม่พอชาวเน็ตก็มาแฉอีกว่าเนี่ยอิงฟ้าดูดีๆหน่อยเถอะเพราะพฤติกรรมเขาก็ไม่ค่อยโอเคนะกับแฟนคลับเขายังไม่โอเคเลยก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่สรุปมาคร่าวๆประมาณนี้ค่ะและนี่ก็คือข่าวไวไทยนิวแล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม